เพื่อนๆ วันนี้อากาศติดลบ 30 องศานะคะ พ่อพี่แซมก็จะเอา พวกพรมพวกที่นอนหรือว่า อะไรที่ทอจากเส้นใยธรรมชาตินะคะ ก็เอามา ซักกับหิมะ ซึ่งเขาเชื่อว่าอากาศหนาวขนาดนี้เขาจะฆ่าเชื้อโรคนะคะ โดยที่ว่า ไม่ต้องใช้น้ำหรือว่าใช้อะไรเลย
So when minus degree more than 25, snow don't have that much water, so it's like only powder. So it's very good to wash. But if you make under 20, it don't work like this.
เขาบอกว่า เวลา
Must be very cold.
อากาศลบ 25 องศาขึ้นไปเนี่ย ในหิมะจะไม่มีน้ำ มันจะมีแต่ความหนาว แล้วทีนี้เขาก็จะฆ่าเชื้อโรคหมดเลย ก็จะทำแบบนี้ทุกปีนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ฟินแลนด์ก็จะรู้แหละ
So carpet don't get wet, it's just clean.
เขาบอกว่า
It don't suck water now.
พรมเนี่ยจะไม่ดูดน้ำ มันจะไม่เปียกแต่มันจะได้ แต่ความสะอาด เนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วทำไปเยอะแล้วแหละ
They are waiting.
อันนี้เขารออยู่ <laughs> สามีบอก ส่วนเมียทำอะไรน่ะเหรอคะ ท่องยุทธภพค่ะ ท่องยุทธภพ เฝ้าฮ่องเต้ในวังต้องห้ามนะคะ อันนี้คือหน้าที่สามีเขาเรียกมาถ่ายก็มาถ่ายให้นะคะ
Normally it's dust come like a hell, but now it's nothing.
นางบอกว่าพอซักกับ
So it's very, very clean.
หิมะแล้วอ่ะตีอ่ะมันจะไม่มีฝุ่น ถ้าโดยปกติเนี่ยเวลาตีจะมีฝุ่นเยอะมากนะคะ ถ้าไม่ทำแบบนี้ก่อน จ้ะสอนไป
And it's very, very fresh now because <coughs> all small animals are dead.
นางบอกว่าสดชื่นมาก เพราะว่าไอ้พวกแบคทีเรียตายหมดแล้ว โอเค สอนไปสอนไป พูดอะไรก็ได้พูดไปเลยค่ะที่รัก You talk whatever you want but just don't let I do <laughs> enough พูดไปเลยที่รัก พูดอะไรก็ได้ให้เธอทำไปแล้วฉันขี้เกียจเหมือนเดิม จบข่าวค่ะ สวัสดีค่ะ นางก็ถูถูถูซักซักซัก แล้วก็เดี๋ยวไปตีตีตีนะคะ โอ้ย นี่แหละความโชคดีของหญิง